อ่าเข้าไปเลย
เฮียตี้เราเข้ามาสิ
เดี๋ยวไปที่เดี๋ยวอยากเข้าไปด้วย
มาดิอยู่รีบทำแม่เลย
โอ้ย
แหมย้อนรอยความหลังกันสนุกเลยนะเนี่ย
ฟิวเข้ามาด้วยกันสิ
ไม่ไหวละถ้าเข้าไปอีกนะแย่เลยแค่นี้ก็สองคนนะคืนเข้าไปเป็นแฝดสามนะโอ้โหอึดอัดตายเลย
แล้วรู้ไหมว่าตอนที่เด็กๆเนี่ยอยู่ในท้องแม่เนี่ย ทั้งแม่และพ่อเนี่ยลำบากขนาดไหน
ไม่รู้ค่ะ
ลำบากยังไงเหรอครับ
เออมีใครรู้บ้างอ่ะ
หนูรู้ค่ะเพราะว่าเคยอ่านเจอในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
อ้าวถ้างั้นบิวเล่าให้น้องฟังหน่อยสิ
ได้ค่ะอาจารย์ในร่างกายของคุณแม่ก็จะมีรังไข่กับมดลูกซึ่งทำหน้าที่สืบพันธุ์รังไข่ก็จะทำหน้าที่ผลิตไข่ส่วนมดลูกก็จะเป็นที่อยู่ของน้องๆขณะที่อยู่ในท้องของคุณแม่ไงล่ะคะ
แล้วคุณพ่อล่ะครับไม่เห็นทำอะไรเลย
ทำสิก็ในตัวพ่อเนี่ย มันมีการสร้างอสุจิ หรือบางทีเขาเรียกว่าสเปิร์มอะนะ ซึ่งมันเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของผู้ชาย การเกิด จะเป็นเด็กได้เนี่ยมันจะต้องมีการปฏิสนธิระหว่างไข่กับสเปิร์ม
แล้วไข่กับสเปิร์มมาเจอกันได้ยังไงล่ะคะอาจารย์
อืม ก็เวลาที่พ่อกับแม่เนี่ยเขารักกันเนี่ยนะ ไข่กับสเปิร์ม ก็จะมาปฏิสนธิกัน และจะต้องอยู่ในช่วงเวลาที่ไข่เนี่ยสุกพอดีเหมาะสมด้วย ไข่ใบหนึ่งก็จะผสมกับสเปิร์มตัวหนึ่ง จากจำนวนสเปิร์มเนี่ยมันมีหลายล้านตัวเลย นับเป็นจุดเริ่มต้นของการมีน้องไงล่ะ
และทางวิทยาศาสตร์นะคะเขาจะเรียกไข่กับสเปิร์มที่ผสมกันว่าตัวอ่อนหรือว่าไซโกตนั่นเองค่ะซึ่งต่อมาเจ้าตัวอ่อนเนี่ยนะคะก็จะแบ่งตัวแบบทวีคูณคือจากหนึ่งเซลล์เป็นสองเซลล์จากสองเป็นสี่และจากสี่เป็นแปดแล้วก็จะขยายขนาดเป็นก้อนจากนั้นก็จะไปฝังตัวอยู่ที่โพรงมดลูกของคุณแม่แล้วก็จะเจริญเติบโตเป็นตัวอ่อนจนถึงกำหนดคลอดค่ะ
แล้วน้องที่อยู่ในท้องคุณแม่จะเจริญเติบโตได้ยังไงล่ะครับ
ก็ในระหว่างที่น้องเนี่ยอยู่ในท้องของคุณแม่เป็นตัวอ่อนนั่นน่ะนะ น้องก็จะต้องอาศัยอาหาร แล้วก็ออกซิเจนคืออากาศเนี่ยนะจากแม่ในการดำรงชีวิต
และช่วงการเจริญเติบโตนี้นะคะร่างกายของคุณแม่ก็จะเปลี่ยนไปมีอวัยวะสำคัญเพิ่มขึ้นอีกสามอย่างก็คือถุงน้ำคร่ำที่หุ้มเด็กที่อยู่ในท้องทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ได้รับการกระทบกระเทือน สอง รกทำหน้าที่แลกเปลี่ยนอาหาร อากาศและก็ของเสียระหว่างแม่กับน้องๆค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะก็คือสายสะดือถือว่าเป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างคุณแม่กับน้องๆขณะที่อยู่ในท้องก็ว่าได้เลยละค่ะ
ตอนที่คุณแม่ท้องหนูคงลำบากน่าดูเลยเนาะ
ใช่สิอย่างนี้เนี่ยต้องรักคุณแม่ให้มากๆนะ
อย่างที่พี่รักคุณแม่ของพี่ไงล่ะคะ
หนูก็รักคุณแม่เหมือนกันค่ะ
ผมเองก็รักคุณแม่ของผมเหมือนกันครับ